สวัสดีค่ะ ลิลลี่จากนิตยสารแพรวนะคะ เป็นคอลัมนิสต์แล้วก็สไตลิสต์ประจำคอลัมน์ Chic on Budget ค่ะนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาถ่ายเซตนะคะ เป็นเซตคอนเซ็ปต์ปาร์ตี้เพราะว่าเราใกล้จะปลายปีกันแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยสาวๆอยากรู้ไหมคะว่าชุดเดรสหรือว่า accessory เนี่ยที่พร้อมให้คุณเจิดจรัสในงานปาร์ตี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ง่ายมากเลยค่ะ แน่นอนค่ะลิลลี่เลือกสรรบรรดาเดรสต่างๆนะคะ หลากแบบหลากสไตล์นะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ดูเป็นดาวเด่นในงาน แน่นอนค่ะ ชุดเดรสจะต้องขอเป็นประเภทปักเลื่อมนะคะ หรือมีดีไซน์งานปักลูกปัดต่างๆนะคะ และที่แน่นอนค่ะ ต้องขาดไม่ได้คือ accessory เก๋ๆ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอต่างหูกำไล และที่สำคัญค่ะ แหวนวงใหญ่หรือ statement ring นั่นเองนะคะ เป็นประดับประเภทหัวพลอยต่างๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้เป็นคริสตัล Swarovski ที่ให้ความวาววับมากมายนะคะ ก็ช่วยให้คุณดูสวยเก๋ พร้อมไปงานปาร์ตี้แล้วค่ะ